สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อจินวุคครับ
ผมบูรชัยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
Siam Discovery ครับ
Discovery วันนี้นะครับทุกคนทุกคนอาจจะแบบเห็นพวกเราถ่าย vlog ใช่ไหมในแบบบ้านเจ็ดแปดเก้าซึ่งมันก็เป็นชีวิตประจำวันของพวกเราเนาะแต่ว่าวันนี้เราพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศมานอกสถานที่กันบ้าง
วันนี้เราจะมาแนะนำ Discovery Selection ครับ ก็คือแผนกที่มีเสื้อผ้ารวมจากต่างประเทศครับ ที่โดน select มาแล้วครับ ในนี้มีเสื้อผ้าทั้งเดนมาร์กเกาหลี
เรียกได้ว่าคัดมาแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าทุกคนน่าจะสงสัยว่าไอดอลอย่างพวกเราเนี่ยหาเสื้อผ้าสวยๆอย่างเงี้ยใส่จากไหนคือแบรนด์อะไร
ที่ไหนอะ
ยิ่งเป็น K-Fashion ที่ช่วงนี้กำลังฮิตหรือแบบเป็นกระแสอยู่ด้วยเนาะก็วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูกันแต่ว่าก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปดูเนี่ยผมขอเล่าย้อนเกริ่นไปก่อนว่า
ฮิตฮิตมาก อ่า
Discovery Selection
history
หรือ Multi Brand อะไรพวกนี้มายังไงใช่ครับผม
ยังไง
จริงๆ อย่างที่บอกไปมันคือ Multi Brand ที่เรียกว่าเราสามารถเอา Mix and Match กันได้ ให้มันเป็น character ของเราได้มากที่สุดเนาะ
เหมือนที่พี่ยงชอบพูดเนาะ mix and match อะ
ใช่
พูดตลอดเลย
Siam Discovery ที่วันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินดูให้ทั่วเลยว่าแบบมันมีอะไรบ้างมันหลากหลายขนาดไหน
อืม เราไปดูกันเลยไหม
เออเราไปดูกันเลยไหม
ไปเลยครับไป
ไปไปดูกันโอเคครับทุกคนเรามาเริ่มกันที่แบรนด์แรกกันเลยนี้ ตอนนี้เราอยู่กับแบรนด์ EMIS นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์สุดฮิตจากประเทศเกาหลีใต้ Discovery Selection เนี่ย เอามาเปิด Pop-up Store ที่แรกในประเทศไทยเลยทุกคน
แบรนด์ EMIS อะมันย่อมาจาก Every Moment is Special นะครับ ก็แปลว่าทุกทุก season อะไรเงี้ย เราก็สามารถแต่งตัวให้แบบพิเศษได้อะคือแบรนด์เนี้ยที่เกาหลีตอนนี้มันฮิตมากจริง ๆ แบบฮิตมากๆอะขนาดพี่จีซูแบ็คพิงอะก็ใส่เสื้อนี้ครับแบบสุดยอดครับ
โอเคครับคุณจินวุกตอนนี้เราก็อยู่ที่แบรนด์ที่สองแล้วนะครับ CARLYN นะครับทุกคนตอนนี้ได้มาเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาจริงแบรนด์เนี้ยฮอตแล้วก็ติดกระแสในช่วงนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม
แล้วทำไมคอแหบอะ
<coughs> นิดนึงนิดนึงเพราะว่าคุณแม่ถือมาแล้วเออแม่ใช่แม่เคยมีแล้ว
แปลว่าแม่ชอบ แปลว่าแม่ชอบ งั้นวันนี้ภูก็คงจะซื้อกลับให้แม่สักตัวใช่ไหมครับ
เงินเดือนยังไม่ออกเลยครับเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
อ๋อโอเคโอเคโอเครุ่นนี้อ่ะแบบ exclusive สุด เพราะว่าสีนี้
อืม
สีนี้ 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 สีอันนี้อ่ะครับ มันขายที่
ไทยเป็นที่แรก
ที่แรกเลยครับ
Discovery Selection สยาม Discovery นะครับ
อ่าใช่ครับก็ที่นี่อ่ะเป็นที่แรกที่ได้ขายนะครับ ขนาดเกาหลีอ่ะยังไม่ได้ขายเลย
อืมเพราะว่าจริงๆแบรนด์เนี่ยเขาทำห้างแตกมาแล้วนะทุกคน สิบเก้า กันยานี้ทุกคนมาซื้อกันได้เลยครับผม
กันยาภาษาอังกฤษคืออะไรนะครับ ผมไม่รู้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับทำไงดีอ่ะ
เอ้า
September September ทุกคนเมื่อกี้เล่นมุกนะเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวแห้ง
อ๋อ โอเค
โอเคครับคุณจินตอนนี้เราเดินทางมาถึงแบรนด์ที่สามกันแล้วนะครับเอาจริงๆถ้าแบบพวกเราอ่านอ่ะอาจจะแบบมาดี้อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันอ่านว่าอะไรนะ
มาแล้วดิ
อ่าภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมผมเนี่ยไปทำ
เฮ้ย
research มาแล้ว
อ่าทำการบ้านมา
อืมจริง
ทำการบ้านมา โอเคครับ
เพื่อนเพื่อนผมเป็นคนเกาหลีครับลิ้นพันนิดหน่อยใช่แล้วกัน
แปลว่าเข้าใจหน่อยครับความหมายคืออะไร
มันแปลว่าวันอังคารวันพุธของภาษาฝรั่งเศสเนาะ
ใช่ครับ France
อืม มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ใส่บ่อยมาก
ที่บ้านเจ็ดแปดเก้าครับทุกคนคิดว่าใครครับ
ใช่ คุณมาร์คคริสเนี่ยก็ใส่แบรนด์เนี้ยบ่อยมากๆเลยเราก็ก็เราก็อยากจะได้บ้างเนาะแต่ว่ามันค่อนข้างหายากแต่ว่าวันนี้มาซื้อได้ที่นี่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่หายากอ่ะ ใช่ครับ ทุก คน
Discovery Selection Siam Discovery ครับ
สามารถมาดูได้เลยมีเต็มเลยครับ
อืม
ในมาดี้อะครับ จะมีดีไซน์หนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาครับ ก็คือดอกไม้สีเขียวครับ
เรียกว่า signature ครับใช่ครับ
ใช่ครับเป็น signature ครับ แล้วก็มีอีกแบรนด์หนึ่งครับที่ผมใส่อยู่ครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ
เผื่อทุกคนแบบช้อปปิ้งจากมาดี้เสร็จแล้วยังไม่พอมี Open YY อยู่ตรงนี้นะ อยากได้เสื้อผ้าเพิ่มเนี่ยเดินมาไม่กี่ก้าวตรงนี้ก็มี Open YY ทุกคนได้ช้อปปิ้งเพิ่มนะครับแล้วถ้าใครอยากได้เสื้อเหมือนที่จินกำลังใส่อยู่ตอนนี้นะครับทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าตอนนี้ทุกคนต้องมาที่ไหน
ใช่ครับก็คือ
Siam Discovery Discovery Selection นะครับทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเจอกันอีกแล้วนะครับ
เปลี่ยนชุดอีกแล้ว ก็นี่เป็นลุคของแบรนด์อะไร
เอโจ by เอโจ ครับ
เอโจ by เอโจ อ่ะเป็นเสื้อผ้าที่ก็นิยมเหมือนกันที่เกาหลี ดีไซน์หลักของแบรนด์นี้ก็จะเป็นแบบแนว oversize นะครับ เสื้อผมที่ใส่อยู่อ่ะก็เป็น oversize เหมือนกันเท่ปะ
แบรนด์นี้เนี่ยวัยรุ่นที่เกาหลีน่าจะฮิตกันปะ
ที่เกาหลีที่ไหนก็แบบค่อนข้างเจอบ่อยมากเลยครับ คนเกาหลีแบบใส่กันเยอะมาก
อืม ครับก็จริงๆราวนี้ก็มีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมสะดุดตาตัวนี้นิดนึงเพราะว่ายังไม่มีเสื้อแนวนี้แล้วกันมันเป็นสีครีมที่ผมรู้สึกว่ามันแต่งตัวง่ายแล้วก็น่าจะเข้าได้กับหลายๆลุคครับผม
เดี๋ยวเรามาดูแบรนด์นี้กันบ้างครับว่ามีเสื้อแบบไหนบ้าง แบรนด์นี้เป็นแนวที่จินจะชอบเพราะว่ามันเป็นเสื้อ oversize ครับจินอ่ะส่วนตัวเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อ oversize อยู่แล้ว โอ้โห ตัวแรกก็ชอบแล้วอ่ะขอได้ไหมครับแบบอยากได้มาก สีก็แบบไม่ได้ดูเป็นสีคาร์ดิแกนทั่วไปนะครับ รวมหลายสีด้วยกันมาแบบสวยมากเลย ส่วนตัวชอบมากครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบสเวตเตอร์ดีไซน์แบบแปลกใหม่ ก็สวยมากเลยชอบ ครับต่อไปนะครับก็เป็นเสื้อผ้าแบรนด์
ADER ERROR นะครับ
ถ้าพูดถึง ADER ERROR อ่ะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าเกาหลีครับเขาสร้างมาให้เป็นยูนิเซ็กอะผู้ชายก็ใส่ได้ ผู้หญิงก็จะใส่ได้เหมือนกันครับ ฮิตที่ประเทศผมเองครับ ใครที่แฟชั่นจ๋าๆในโซลอ่ะต้องมีสักตัวอยู่แล้วครับ ADER ERROR และนึกถึงใครถ้าแฟชั่นจ๋าๆในเจ็ดแปดเก้าอ่ะ
นึกถึงวันหนึ่งถ้าเขาได้มาที่นี่เขาน่าจะมีความสุขมากๆนะครับ
อืมคุณเน็กครับ เพราะว่าเน็กก็เป็นคนที่แบบแฟชั่นจ๋าๆคนหนึ่ง มีอะไรบ้างไปดูกันได้เลยครับ Let's go.
ไปดูกันเลย ครับก็เมื่อกี้กำลังเดินชมของอยู่ แล้วก็สะดุดเห็นหมวกใบนี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันเข้ากับผมดีจริงๆส่วนตัวเป็นคนที่ใส่หมวกบ่อย แล้วก็เวลาซื้อหมวกมาเนี่ยก็ใช้ค่อนข้างคุ้มเพราะว่าชอบใส่เวลาที่เราซ้อมเต้น ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่แบบผมยาวใช่ไหมแล้วแบบเวลาใส่หมวกอ่ะมันก็ค่อนข้างสบายหัว น่าจะ match กับลุคของผมได้ดีครับก็เลยหยิบหมวกตัวนี้มาให้ทุกคนได้เห็นกันว่าแบบผมใส่แล้วแบบมันเท่ไหมหรือน่ารักหรือเปล่า
ครับทุกคนเดี๋ยวจินพาไปดูเสื้อทั้งหลายของ ADER ERROR ครับ ถ้าให้จินเลือกตัวหนึ่งอ่ะจินชอบตัวนี้ที่สุดแบบที่สุดเลย คือแบบสีฟ้ามันสวยมันมีทั้งอ่อนแบบหลายสีมารวมกันแล้วมันอยู่ด้วยกันแล้วแบบกำลังโอเคอะครับ มันไม่ได้เวอร์ไปและแบบรู้สึกว่าถ้าจินใส่ก็น่าจะสวยครับ อันเนี้ยดูน่าสนใจดีครับ น่าจะใส่เป็นแบบ street ได้ด้วย แล้วก็กางเกงที่เป็นหนังอ่ะน่าจะสวยแน่เลยใส่กับอันเนี้ย
โอเคครับคุณจินตอนนี้เราก็มาถึง
ยิ้มเลยครับ ยิ้มเลย
แบรนด์ที่คุ้นเคยครับ มาถึงแบรนด์นี้
อืม
ผมก็ค่อนข้างที่จะมีความรู้นิดนึง ให้พูดถึงก็น่าเป็นแบรนด์ที่ผมซื้อเยอะที่สุด
อ่ะ
ซึ่งแบรนด์นี้ก็คือ Fear of God ครับ เพื่อนๆในบ้านเจ็ดแปดเก้าเนี่ยเออใส่เยอะมาก
เจอเก้าใส่เยอะมาก
เอาจริงมันเป็นแบรนด์ street ที่วัยรุ่นฮิตมาก แล้วก็เอาจริงมันแต่งตัวง่าย
เอาจริงแบบไอดอลน่าจะใส่กันเยอะอ่ะ
อืมไม่ว่าจะเป็น Suga บี ที เอส หรือ อาร์ เอ็ม บี ที เอส ก็เคย
อืม
ใส่กันมาให้เห็นแล้ว
ก็ essential แปลว่าอะไรอ่ะ essential แปลว่า basic อะไรเงี้ยครับ ถ้ามองในแง่แฟชั่นมันก็เป็นเสื้อผ้าแบบ timeless ที่จะอยู่ตลอดไปเนาะ
ใช่ ไปดูข้างในกันดีกว่า
ใช่ครับ สีนี้แบบดูใหม่ๆเนาะไม่ค่อยได้เห็น ก็ถ้าอธิบายถึง สอง สีนี้ครับ คือถ้าอยากหาซื้อเองหรือ pre-order เองอะก็ค่อนข้างยากครับ
ความหายากนี่หายากจริงๆเพราะว่าอยากจะได้เหมือนกันแต่ว่าหาไม่ได้หาแบบไม่ได้จริงๆ
หาไม่ได้
ถ้าอยากได้ก็ต้องมาที่นี่
และรีบมาเลยนะครับ เดี๋ยวมันหมด อันนี้เป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีชมพูครับ ก็เป็นคอลเลกชันสีใหม่ที่ค่อนข้าง rare มากครับตอนนี้ ครับทุกคนวันนี้จินจะมาแนะนำโปรโมชั่นที่ Discovery Selection นะครับ ก็ตอนนี้ใครที่เป็นสมาชิกวิสสามารถรับคูปองได้สูงสุดถึง ห้าพัน บาทครับ
แน่นอนแต่ยังไม่จบแค่นี้เพราะว่า WizCoin เนี่ยสามารถเอาไปใช้แทนเงินสดได้เลยนะครับ ในการช้อปปิ้งต่อรออะไรครับ ไปช็อปกันเลย
ช็อปกันเลยดีกว่า
ไปกัน ใช่ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายของ vlog นี้แล้วครับ แต่อย่างที่บอกไปวันนี้พวกเราสองคนเนี่ยก็ได้พาทุกคนไปแนะนำอาจจะเป็นแบรนด์ที่ทุกคนอาจจะแบบไม่เคยเห็นมาก่อนหรือแบบอาจจะเป็นแบรนด์ที่ทุกคนกำลังหาซื้อหรืออยากได้ วันนี้พวกเราก็พามาดูแล้วนะ แล้วก็ได้ทำการป้ายยาทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
วันนี้ได้ใส่แบบหลายลุคมากอะถ้าลุคที่แบบจำได้ที่สุดก็คือลุคที่เป็นแบรนด์ของอังกฤษนะครับ A Cold War A Cold War เสื้อเชิ้ตที่ผมได้ใส่อะดูสามารถใส่ได้เป็นแฟชั่นแบบกางเกงใหญ่ก็ได้ มันใส่ได้หลายแบบเลย แล้วภูอะชอบลุคไหนวันนี้
อย่างที่ผมบอกไปว่าผมเป็นคนชอบสีชมพูผมรู้สึกว่าเออมันสดใสดี
Pink Boy
ใช่ แน่นอนว่าต้องเป็นลุคนี้แน่นอนครับ
อ่า ADER ERROR
ลุคแรกมันอาจจะแบบเนี่ยใกล้ปีใหม่แล้วใกล้หน้าหนาวแล้วผมรู้สึกว่ามันอาจจะเหมาะกับคนที่มี
ใช่
plan ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ครับ ที่ไทยไม่มีหน้าหนาว ก็สามารถใส่แบบนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าอะไรถ้าเรารักแฟชั่น
แฟชั่นเออ
แล้วเพื่อนๆชอบลุคไหนครับ วันนี้เราก็ได้ลองไปหลายลุคเลยไม่ว่าจะเป็นหล่อเท่น่ารักสดใส
ใช่ คอมเมนต์มาได้เลย
อ่า
อยากชวนทุกคนอะมา self discover ตัวเองได้ที่ไหน
Siam Discovery แผนก Discovery Selection นะครับทุกคน
ใช่ครับ มันเป็นแผนกที่มีหลายแบรนด์รวมกันน่ะ เราสามารถหยิบนู่นหยิบนี่มาใส่รวมคือแบบมี
ใช่ ใช่
mix and match ได้สวยมากครับ
อย่าลืมมา Discover ตัวเองเยอะๆนะครับผม
ใช่ครับเจอกันครับ
บ๊ายบาย